ฮัลโหลครับทุกคน วันนี้เราก็จะมาทำเวจจ้อยหาแผนที่สมบัติของไอ้เจ้า เอ็น พี ซี ที่แชมพูกันนะครับผม
なんだやんのか。
อันนี้ผมหาชิ้นส่วนครบสามชิ้นแล้ว อันนี้กำลังจะไปรับแผนที่สมบัติอีกอันหนึ่งที่เป็นอันได้เป็นอันจริงๆ อ่ะ โอเค อันนี้คือมันจะให้เราไปหาสมบัติสองชิ้นก่อนนะครับผม แล้วมันก็จะหลอกให้แผนที่สมบัติปลอมมาให้เราไปหาสมบัติอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ซึ่งสองชิ้นนี้ไม่น่ายาก สามชิ้นนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปหาสมบัติของจริงกันเลยนะครับผม ขอคุยสักครู่ โอเค เราได้แผนที่สมบัติของจริงมาแล้วครับ ตามวงจะอยู่ตรงนี้ครับ ขั้นแรกนะครับ ให้เราวาร์ปมาที่ตรงนี้ Overlook นะครับ เราวาร์ปมาเลย เดี๋ยวผมจะพาไปหาสมบัติชิ้นที่สามเลยนะครับผม อาจจะมีคนไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน แต่หนึ่ง สองนี่มันไม่ใช่ของยากนะครับ สมบัติชิ้นที่สามจะอยู่ตรงขอบมุมนี้นะครับ ถ้าเดินมาจะขึ้นมีคำให้กดตรวจสอบขึ้นนะครับ โอเคเราไปต่อเลย
見間違いか？
ส่วนตัวสมบัติจริงต้องเดินตรงมาทางนี้นะครับ เราก็จะเห็นจุดเรืองแสงครับ เรากดตรวจสอบไปเลย เราก็จะเจอหีบสมบัติตัวนี้นะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เจอกันครับ